ทุกคนพอจะเดากันได้ไหมคะว่าผัดผักหนึ่งจานจะมีเศษอาหารเหลือจากการเตรียมอาหารมากน้อยขนาดไหน ปกติแล้วทุกคนก็จะเริ่มจากการหั่นส่วนหางผักที่ทานไม่ได้ออก และเก็บส่วนที่ทานได้ไว้ โดยหางผักที่เราแยกทิ้งไปส่วนมากจะมีปริมาณเกือบครึ่งของส่วนที่เราทานได้เลย จากนั้นเราก็จะตามด้วยเนื้อสัตว์และแต่ความชอบของแต่ละบ้านเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหมูสับหรืออาหารทะเล หากบ้านไหนเลือกเป็นกุ้งในการเตรียมก็จะมีการหั่นและตัดหางกุ้งออก หางกุ้งที่เหลือก็จะเป็นหนึ่งในเศษอาหารที่เหลือจากการเตรียมไปในปริยายค่ะ ต่อด้วยการเตรียมกระเทียมค่ะ เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยใช่ไหมคะในการทำผัดผัก โดยเรานำเปลือกกระเทียมที่ไม่ทานออกก่อน เก็บไว้แต่เนื้อกระเทียม ซอยให้ชิ้นเล็กลง นำลงไปผัดในกระทะ ตามด้วยเนื้อสัตว์ที่เราเตรียมเอาไว้ค่ะ จากนั้นเราก็ปิดท้ายด้วยผักที่เราหั่นเอาไว้เมื่อสักครู่เลย ปรุงรสต่อตามใจชอบ แล้วแต่สูตรของแต่ละบ้านเลยค่ะ ผัดทั้งหมดให้เข้ากัน หลังจากนั้นเราก็จะได้ผัดผักสุดแสนอร่อยแล้วค่ะ แต่เหล่าแม่บ้านพ่อบ้านทุกคนทราบกันดีใช่ไหมคะ ว่าการทำครัวยังไม่จบ เพราะเรายังต้องทำความสะอาดอุปกรณ์ทั้งหลายต่อหลายชิ้น เช่น กระทะที่มีคราบมันๆติดอยู่ เพื่อง่ายต่อการล้างเราก็จะใช้กระดาษทิชชู่เช็ดคราบมันๆเหล่านั้นออกก่อน การทำครัวจะจบลงไม่ได้เลยถ้าไม่ได้จัดการกับขยะเศษอาหาร ของที่เหลือจากการทำผัดผักหนึ่งจานเหมือนจะไม่เยอะ แต่หากทำทุกมื้อรวมๆกันแล้วก็ไม่น้อยเลยใช่ไหมคะ วันนี้เราจะมาร่วมกำจัดเศษอาหารไปด้วยกันค่ะ ด้วยเครื่องกำจัดเศษอาหาร Klaren ที่ถูกออกแบบโดยคนไทย สามารถกำจัดเศษอาหารได้ สาม กิโลกรัมต่อวันภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อนๆสามารถเทเศษอาหารได้ตลอดทั้งวันเลย น้องเขาทำงานอัตโนมัติ และจะแปรสภาพจากเศษอาหารให้กลายเป็นสารปรุงดินหรือปุ๋ยได้ ในที่สุดบ้านเราก็จะไม่มีขยะเปียกอีกต่อไปแล้ว